ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ท่านสิจะติดกันล่ะครับกับอ่า ศาลเจ้าปู่ ศาลเจ้าปู่ ที่เป็นสักการะบูชาแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยครับผ่านศาลเจ้าปู่นี่พ่อกล้วยก็สิยกมือไหว้ สาธุอีพ่อปู่ขอกล้วยกินได้เด้อ <laughs> ก็นี่แล้วพี่น้องครับ เออ เป็นเด็กน้อยขี้ดื้อตัวผมดื้อคัก สิบ่ค่อยอันนั้นดอกบ่ค่อยย้านบ่ค่อยหยังนะครับเพิ่นก็คุ้มครองเนาะครับเพิ่นก็รู้นิสัยเด็กน้อยเนาะครับนี่ อ่าบ้านผมเอิ้นว่าตูบเจ้าปู่ครับ ศาลพระละงุ่มเนาะครับเนาะนี่ ครับติดกันครับอวยมาทางด้านซ้ายเราก็สิเห็น ศาลหลักเมืองอำเภอตระการ ก็บ่ค่อยได้เข้ามาจักเทื่อดอกครับ ยกมือไหว้ตั้งแต่ถนนใหญ่พู้นล่ะ ครับขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้อง สิพาส่องคักๆเบิ่ง นี่ครับศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ของอำเภอตะการสา ธุสิพาย่าง เข้ามาเบิ่งเข้ามาไหว้ นี่ก็ในรอบจักปีคือกันนะครับ ผมจึงได้เข้ามา หลังก็บ่ดีขาก็บ่ดีย่างก็ยากนั่นน่ะเกือบล้ม